ครับ สวัสดีครับ LINE bot สำหรับ ร้านค้า หรือร้านขายสินค้าออนไลน์ ร้านอาหารตามสั่งนะครับ ตอนนี้ตัวบอทที่ผมทำนะ มันก็สามารถรองรับร้านค้าได้หลากหลายประเภทเลยนะครับ ตอนแรกกะว่า จะทำแค่เป็นร้านอาหารตามสั่งเล็กๆ แต่ตอนนี้มันก็สามารถทำได้ มากกว่านั้นนะครับ การใช้งานก็สามารถใช้งานผ่านโปรแกรม LINE ได้เลย เดี๋ยวผมจะ ในคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ <coughs> แรกเลยนะ อันนี้เป็นส่วนของที่ลูกค้าเขาเป็นส่วนของลูกค้านะ ตั้งแต่การ ดูรายการสินค้าแล้วก็จนถึงการ สั่งซื้อเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเมนูนะ เป็นเมนู ง่ายๆครับ เรียบๆง่ายๆ เริ่มจากกดที่รายการสินค้านะ พอกดแล้วมันก็จะแสดงหมวดหมู่ของสินค้านะครับ ตรงนี้ก็มีได้หลายหมวดหมู่ <coughs> พอเรากดแล้วเนี่ย อันไหนที่มันมีสินค้าอยู่นะครับ มันก็จะแสดง รายการออกมา อันนี้มันไม่มี อันนี้ผมก็ยัง ไม่ได้เตรียมนะ ก็อัดสดๆเลยนะครับ น่าจะอยู่แรกๆอ่ะ กดแรกๆนะครับ แบบนี้ครับ เนี่ยพอเรากดแล้วมันมีสินค้านะ มันก็จะเป็นรายการอย่างนี้นะ ก็จะประกอบไปด้วยรูปภาพนะครับ ชื่อเมนู แล้วก็ เป็นรายละเอียดของ สินค้านั้นๆนะ ถ้าเราสนใจซื้ออันไหนเราก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ผมกด 3 4 5 ก็กดไปหลายอันละ กดไปหลายอันเลยนะ เนี่ยครับ ทุกครั้งนะครับที่เรากดเนี่ย มันก็จะแสดงไอ้กล่องข้อความ แบบนี้นะครับ มีปุ่มเขียวๆอยู่ด้านล่างเนี่ย ตรงปุ่มเขียวเนี่ยเรากดที่อันไหนก็ได้นะ ก็เป็นการเพิ่มความสะดวกให้คนใช้นะครับ แทนที่ว่าจะต้องมากดเมนู ใบสั่งซื้อเนี่ย นะครับ เราก็กดผ่านปุ่มพวกนี้ได้เลย พอเรากดแล้วนะครับ ตัวบอทเนี่ยมันก็จะ แสดงเป็น คล้ายๆเป็น ใบเสร็จ เรียกว่าใบเสร็จใบสั่งซื้อสินค้าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะแสดงรายการ <coughs> ในที่นี้เป็นรายการอาหารแล้วกันนะครับ เป็นแสดงรายการอาหาร พร้อม บอกจำนวนราคาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตรงท้ายบิลก็จะสรุป ค่าต่างๆนะครับ เช่น จำนวนเงินที่ต้องชำระ ที่ตรงนี้นะครับที่บิลเนี้ยมันมีเครื่องหมายบวกลบเราก็กดบวกลบได้เลยการบวกคือเพิ่มจำนวนกด นะครับ ผมเพิ่มที่รายการแรกนะลองดูนะครับ ที่รายการแรกก็จะมี2ชิ้นอะไรแบบนี้ถ้าเรากดลบมันก็จะลดจำนวนลง ลองกด ลบที่รายการแรก ก็กดดู ไอตัว LINE bot เนี่ยมันจะไม่สามารถ refresh หน้าจอได้เหมือนพวกเว็บไซต์หรืออะไรนะมันก็จะแสดงเป็น ข้อความไปเรื่อยๆเป็นข้อความเป็นอะไรเป็นไทม์ไลน์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ เมื่อกี้ผมกดลบแล้วเนี่ยรายการที่1ที่แรกมี2ชิ้นก็จะเหลือ1ชิ้นนะครับ ที่ท้ายบิลจะมีปุ่มอยู่2ปุ่มนะครับคือปุ่มสั่งซื้อสินค้าแล้วก็ปุ่มยกเลิกทั้งหมดถ้าเรากดยกเลิกเนี่ยมันก็จะ ยกเลิกบิลเนี้ยเลยทั้งบิลนะครับ ถ้ากดสั่งซื้อก็จะทำ ขั้นตอนต่อไป <coughs> ในขั้นตอนต่อไปเนี่ย กดยืนยันนะ มันก็จะให้เรานะครับใส่ เป็นข้อมูลนะครับเพื่อ ถ้าทางร้านเนี่ยมีบริการ Delivery อะไรประมาณนี้ก็จะใส่ข้อมูล ที่อยู่ที่จะให้ไปส่งนะครับ อย่างตัวกล่องข้อความอันสุดท้ายเนี่ยเขียนว่ากรุณาระบุข้อมูลเพื่อจัดส่งสินค้านะครับ เราก็กดที่ปุ่ม เพิ่มข้อมูล กดเลย พอกดเนี่ย นะ <coughs> ครับตัวบอทเนี่ยมันก็จะแสดงเป็น <coughs> Line Live ครับ Line Live ก็จะเป็น คล้ายๆเว็บนะครับคล้ายๆเป็นเว็บแอปพลิเคชันเนี่ย ขึ้นมาอยู่ในตัวของ Line เลยนะครับ เพราะว่า ลูกค้าจะได้ไม่งงครับมันจะได้จบอยู่ในโปรแกรม Line เลยที่ลิฟต์ที่หน้าเว็บตรงนี้ที่เว็บตรงนี้นะครับก็จะ แบ่งเป็น3ส่วนคือ เป็น ส่วนของการสรุปบิลนะครับอยู่ส่วนแรก ตัวหนังสือสีเขียวนั่นก็เป็นยอดเงินที่ต้องชำระนะ หลังจากนั้นครับต่อมา มันไม่ขึ้นอยู่มันไม่ขึ้นภาพอยู่รายการหนึ่งเนาะ รายการสินค้านะครับ รายการสินค้า ก็จะไล่เรียงลงมาเลยแบบนี้นะ สามารถสกอร์เลื่อนซ้ายขวาได้ปัดเลื่อนซ้ายขวาได้นะ ประมาณนี้ ที่ส่วนนี้ก็จะมีรูปแล้วก็ข้อความประกอบ ก็เน้นรูปนะครับ ส่วนที่3เนี่ยเป็นส่วนสำคัญละ เราต้องใส่ข้อมูลเพื่อให้ร้านเนี่ย ติดต่อกลับหรือไปส่งสินค้าอะไรประมาณนี้ครับ ทางร้านนะครับเขาก็จะมีกระบวนการมีขั้นตอนนะครับในการยืนยันว่าเฮ้ย ลูกค้าที่สั่งเนี่ยมีตัวตนจริงเปล่าไม่ใช่ว่าสั่งมาแล้วร้านเขาจะทำเลยนะครับเขาก็อาจจะต้องเช็คโทรกลับไปหรือติดต่อกลับไปนะครับ เบอร์โทรติดไหม ที่อยู่อะไรถูกต้องไหมนะครับ อันนี้ก็ใส่ เราไม่ต้องไปใส่ชื่อนามสกุลจริงหรืออะไรก็ได้เราใส่ชื่อเล่นก็ได้นะครับแต่ตรงเบอร์โทรนั้นสำคัญนะเพราะทางร้านก็จะ ใช้ประโยชน์ในการโทรติดต่อกลับมาเพื่อยืนยันออเดอร์นะครับเพื่อยืนยัน อันนี้ก็พิมพ์ที่อยู่เอาให้พอไปถูกนะ ถ้าผมไม่ใส่ข้อมูลบางอันมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะ ผมกดส่ง ตัวโปรแกรมนะครับก็จะมีข้อความเตือนให้ใส่ให้ครบอะไรประมาณนี้ โอเคอันนี้ผมใส่ครบถ้วนแล้วนะผมกดส่งเลย ครับก็ ระบบก็จะไป แจ้งเตือนนะให้ทางร้านเนี่ยรู้ว่า มีลูกค้าเนี่ยสั่งสินค้าเข้ามาแล้ว ร้านก็จะได้ทำขั้นตอนต่อไปไม่ว่าจะเป็นการ confirm order การ ไปจัดเตรียมนะครับจัดเตรียมจัดทำการส่งหรือขั้นตอนอื่นๆเนี่ยให้ครบถ้วน